คะ
อย่าพูดเลยอ่ะ
อย่าพูดเลย
วันนี้สอบวิชาอะไรอ่ะ
ยากมาก
อังกฤษ
อังกฤษค่ะ
ถ้าเขาทำได้นะนี่เขามาถึงลงก็ปุ๊บเขาจะโม้ทันที
ไม่เหมือนกับที่สอบ
ถ้าวันไหนเงียบนี่
เครียดแล้ว
ไม่เหมือนกับเรา
ถาม ไม่ใช่ก็คือว่า พวกหนูไม่รู้ว่ามีสอบว่ามีหนังสือนอกเวลาด้วย
อ้าว
มันต้องมีครั้งที่แล้วก็มี
ก็ไม่มีใครบอกเลยอ่ะ แล้วแบบพอตอน
กำลัง
พวกมึงก็
เช้า
สงสัย
ไม่รู้
อ่ะ
อยู่ว่าไม่อ่านหนังสือนอกเวลากันเหรอ
ฟิลก็เพิ่งมาบอกว่าแบบมีสอบแล้วเข้าไปในห้อง10กว่าข้อ สกอตแลนด์จ๋า
บอกว่า
รู้แค่ว่าใส่กระโปรงลายสกอตด้วย โอ้ยเสียไปแล้ว
ปกติภาษาอังกฤษมันจะมีหนังสือนอกเวลาทุกทุกทุกอัน
ใช่คือ midterm นะคะ มีแต่
คุยไปเรื่อยๆนะ
อันนี้ก็ไม่สงสัย
เดี๋ยวส่งรูปให้มีก่อน
ยืนขวางวิวลงมาปะ
ไม่เอาไม่ฟังบุ้ม
ไม่เป็นไรช่างมัน
ไม่
เราสอบกฎหมายถามมาแล้ว
ยืนขวางพี่วิวปะพี่วิวอยู่ในรถอ่ะ
เหลือเหลือวิชาเดียวเห
ในรถ
จะลงมาไหม
รอคะ
เออหายใจออกไหมอ่ะ
เออออกไม่ได้หรอก
ไม่พี่วิวเขาเล่นโทรศัพท์อยู่
อ๋อ
ถ้าเขาหายใจไม่ออกเดี๋ยวเขาออกมาเอง
ก็เหลือวิชาเดียวเอง
เดี๋ยวเขา
เอามา
เอากันนะ
รู้ว่าถูกเมาส์ ก็เหลือวิชาเดียว
ใช่ค่ะ
วิวออกมาถ่ายรูปเร็ว
พรุ่งนี้ก็ อันนั้นอะไรนะคนนิกร
อืม
แคสอะไรพวกเนี้ย
งด
หมดใช่ไหม
แคสอะไรเนี่ยเดี๋ยวแคสอะไรพวกเนี้ย
เออพรุ่งนี้ cast อะไรอ่ะหรือไป
ฮะ
fitting เสื้อ
เห็นบีมอ่ะบีม
ใครคะ
บีมกะ
ทวิตว่ามีไบเนสบีมเบล
เนทเออ
เหินแนนไปทิปโก้ 10 โมงงานอะไรอ่ะ
ไปที่ทิปโก้
แค
บอกว่า
ส
มีอะไรงานเปล่า
ไม่ใช่เหรอ บอก cast อะไรรู้ทิปโก้
ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เออมีแต่คนพูดหนู
ก็เขาไม่รู้ก็เขา
ไม่รู้
บีมทวิตคนเดียวไง
เออเขาลงชื่อตัวเอง
ไม่มีใครบอก
ทวิตบีมแล้วก็ลงชื่อหกคน
แต่เขาทวิตแค่คนเดียวไง
งานมาเอนเตอร์เทนปะคะ
อืม
ไม่เขาบอกแค่
เขา
ไหนบอก cast
แคสลูก
พูดว่า cast อะไรก็ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าไปรู้ไป
ไม่แต่คนที่พูดมามีแต่งานนายเอนเตอร์เทน
ใช่ก็เลยสงสัยว่าไปลองเสื้อผ้าเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่
โอ้นี่ว่าอาจจะลองเสื้อผ้า
จะไปลองทำไมทิปโก้อ่ะ
เออ เออ
ไม่รู้
ไปทิปโก้
ก็เลยแต่เขา
เห็นบอกทิปก็
อ่ะลูก
งงแบบว่าเขา
10 โมง
ไม่มีมีแต่
เขียนคำว่า cast เลยแบบ
คนถามเหมือนกันแต่ไม่
ทำไมเอา cast ไปคู่ๆเลย
แล้วพรุ่งนี้ก่อนงดทั้งอาทิตย์เลยใช่ไหมทีนี้
มีนะคะมีแต่แสนดีมีแต่รักเธอแสนดี
แน่ อาทิตย์นี้ปะล่ะ
แล้วแสนดีอาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์
ได้ไหม
นี่คืออะไรอะแสนดีอะไร
ที่ไหนอะคะแสนดี
ไม่รู้ค่ะเป็น
จะใส่เสื้อลายนี้กันเหรอ
ในสตูเขาแหละมั้ง
ทีวีทันเดอร์
ทีวีทันเดอร์
อ่า
ทาวอินทาว
แล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นบ้าน
เป็นละครไอ้ยรับเชิญละคร แสนดี
บ้านอะไรนะ
ละครที่เต๋าเล่นน่ะเหรอ
บ้านของเขาอ่ะ
ถ้าตามได้ก็บอก
ตามได้
ได้ค่ะ
ตามได้เชื่อดิ
เดี๋ยวมาหลอก
ไปนั่งอยู่ที่ลานจอดรถอะครับที่ทีวี
อ๋อหนู
ทีวี
ทันเดอร์อะ
เคยไปมาครั้ง
ทันเดอร์นั่ง
ทีวี
หนึ่ง
นอกตึก
ทันเดอร์อยู่ตรงไหนหรอ
ใช่ตอนที่นั้นที่นี่เคยไป
ทาวอินทาว
cast ทีหนึ่งอะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนทพี่ว่าดอกไม่ค่อยสวยเอาไวไปเอาดอกไม้พี่เหอะ
อะไรเสียงหน้าที่ ไม่รู้
เอาดอกให้พวกพี่เนี่ยชอบทำดอก
กัน
อุ้ยโทษนะคะ
หลุดอ่ะ ดอกมันหลุดตลอดเลยพวกพี่ดีกว่า
มากระเป๋าพี่อะ
อันนี้แน่นไม่หลุด
นี่ไงถามน้องดิ
มีว่าง
เออวันนั้นแบงค์พันใช่
ว่าน้องเอาสายมาเปล่า
อ่ะเอางี้ดีกว่า
ปะ
ถาม
โอ้ย
คุณเรียนจะทำให้น้องเปล่าล่ะ
ปัน
อ่า
เก่งเนาะทายได้หมดเลยว่าวาดรูปใคร
ถามน้องดิว่าน้องเอาสายมาไหมอะไรนะคะสายอะถามน้องเดียวสายมาเปล่าจะ
เออเน็ตเก่งพี่ทายได้ถูกทุกคนเลย
ไม่ทายได้ทุกคนเลย
ได้มานั่งเป็น
มีหนังสือนอกเวลา
รู้หรือเปล่า
กฎหมายเหรอ
แล้วกดว่าเน่าแล้วกฎหมาย
มาตรา 32
เดี๋ยวให้ดูก่อนเจ๊ส่วนอันนี้
เฮ้ยพูดแล้วเจ็บใจอ่ะ
ฝากแม่ไปวันนั้นหนูเห็นหรือเปล่าแม่ให้หรือเปล่าไม่รู้
จ๋า ทำไมเหรอ
ที่มันเป็นพัน